2 วันก็เจอแล้วจะมาทำไม
สองวันไหนอะ
2 วันที่ถึงเนี่ย
อ๋อวันเกิด
ใช่เหรอ ใช่เปล่า มา
ถ่ายรูป
กินข้าวกันที่ไหน
เร็ว
สนามหน้าบ้าน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรกิน
ลงเหรอไข่เจียวได้ทอดไข่
ถอยไม่ได้เออถอยมาข้างหลัง
ยังข้าวหน่อยยังข้าวหน่อย
ไม่พ่อบอกเลยไม่เสียข้าว
ก็เธอหาหลังถ่ายสิอ่ะ
กินตรงนี้ครับ
ไม่เป็นไร
คุณบอกปิดแล้วมั้ง คุณบอกปิดแล้วมั้ง ร้านอะไรวะพ่อร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อย ร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อย
เอาในตัวเมืองหรือว่าอะไร
เซเว่นนะครับผม
โอเค
กินง่าย
ไม่นะขอบใจขอบใจค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อมาแล้วเดี๋ยวอุ่นให้
ติดหนูใช่ปะ ติดหนู
กลับบ้านปลอดภัยนะครับผม
บังไหม
เห็นหรือเปล่าเห็นยัง เห็นยัง
ใครยังของขวัญไม่เสร็จไปทำให้เสร็จนะฮะ
ไม่ใจ
แล้วก็พูดเผื่อไปใครเผื่อใครทำแต่ไม่ต้องการหรอก
เหรอ เหรอ
พรุ่งนี้อ่ะ เที่ยงไม่รู้เที่ยงทำอะไร ไม่รู้แต่งหน้าแต่งหน้าเที่ยงหรือว่าถึงงานเที่ยง
เพราะว่าตารางงานมันยาวมาก
บ่ายสอง
เออ
บ่ายสอง เที่ยงเราลงทะเบียน บ่ายสอง
เริ่มงานบ่ายสอง ทำอะไร
ก็
แถลงข่าว
การไปภาคอะไร
ว่าเออ
อย่าดูนะ
เขาขายด้วยนะ
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดเร็ว
พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยแต่เขาไปเที่ยวมาแล้วนะ
และ
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ที่แห่งนี้ ไม่ต้องดูภาพแบบฟังกับเพลินเลย
ไปที่ไหนจะเที่ยวภาคที่ไหนกัน
ลืมครับ กรีน
เกรท
เออ Great Barrier Reef Great Barrier Reef พูดอย่างนี้อยู่ประมาณ18 รอบ Great Barrier Reef ไปกลับบ้านกับช่องเถอะ นะ ไม่น่ารักหรอก มาทำไม ลำบากเห็นไหม ขอบคุณนะครับที่มา มาก็ดีใจ แล้วก็แบบโชว์เล่นบาสโชว์ เฮ้ยผมเก่งมากครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะ
ตรงหน้าวัดป่าก็มีร้านนพรัตน์ หน้าวัด
เริ่มยัดเยียดแล้วพ่อเริ่มยัดเยียด ไม่ต่างจากลูก ยัดเยียดอาหาร
นี่
แนะนำ
น้องแบงค์พูดดังๆหน่อยเขาเสียงตามสายเขาบอกให้พูดดัง
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้
แม่มา แม่ แม่เรากลับกันยังไงเนี่ย อ๋อน่ารักเหรอ ไป นักเรียนเคารพ
โอ้ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองที่มาส่งเด็ก
โอ้
ครับ ไป บ๊ายบายเจอกันวันที่
พรุ่งนี้
22 22ก็ได้23จะมีเพลงเพราะๆให้ฟัง มีเพลงเต้นด้วยนะยังจำได้ไม่ได้สักเพลงเลย
เพลงอะไร
ไม่รู้
20
เยอะไปนิดหนึ่งครับผม คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่3ไปครับผมกลับบ้าน ปลอดภัย
บายบาย